ฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัทบริษัทคลาสสิกออสซิลิสค่ะ สวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
โอ้โหปันลันปิลิ้นใช่นะอ่าคุณจุ้ย <laughs> เป็นไง กินหมดหรือยัง short อ่ะ short อ่ะ short อ่ะ
ครับผม ก็
ค่ะ
อืมวันนี้เนี่ยนะฮะดัชนี เซ็ต ห้าสิบ Future นะก็ rebound ขึ้นมาได้บ้างเล็กน้อยนะล่าสุดเนี่ย เอส ห้าสิบ เอ็ม ยี่สิบสอง อยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบสี่ จุดนะครับ ก็คือ คือยังอยู่ฝั่ง short นะฮะ เพราะว่าขา
ค่ะค่ะค่ะ
short ของเราเนี่ย trailing stop เนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบสอง จุดนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าเขายังไม่เด้งขึ้นมาจนเอ่อยืนเหนือ เก้าห้าสอง ได้นะครับ เราก็ยังคงเอ่อ bias อยู่ฝั่ง short เหมือนเดิมนะครับ
stop เก้าห้าสองใช่ไหมฮะคุณจุ้ย
อ่า trailing stop ครับ
อ๋อ
ให้ดู trailing stop แทนใช่
trailing เอ่อโอเค
เพราะว่า stop loss มันอยู่ไกลฮะ เก้าเก้าหนึ่งครับมันยังไม่กดลงมา
อืมเก้าเก้าห้าสองเนาะเออ
เก้าห้าสอง ใช่ครับ
โอเค ได้ได้ค่ะ ส่วน time frame อื่นๆมีอีกไหมฮะคุณจุ้ยหรือ time frame day อย่างเดียว
Time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะฮะ วันนี้เนี่ยก็มีเด้งๆขึ้นมาได้บ้างเหมือนกันนะฮะสำหรับช่วงบ่ายๆนะ
อืม
เพราะว่ายุโรปเปิดมาก็ก็บวกเล็กน้อยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นชุดจังหวะของการเด้งนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าเอ่อสิ่งที่เราเห็นการเด้งเนี่ย ถ้าสมมุติว่า Time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเด้งไม่พ้น เก้าสี่เจ็ด นะครับ มันจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อ เพราะฉะนั้นวัดกันที่ เก้าสี่เจ็ด สำหรับ Time frame หนึ่งชั่วโมงครับผม
ก็ time frame ชั่วหนึ่งชั่วโมงตอนไหนก็ตอนนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เก้าสี่เจ็ดโอเคค่ะ เด้งๆ ตอนนี้ยังไม่ผ่านเลยเนาะ
ใช่ครับผม
อ่าก็ถือว่าเป็นฝั่ง short อยู่
ครับ
ได้ค่ะ ส่วนทองคำค่ะ
สำหรับทองคำนะฮะ เอ่อ เมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดร่วงนะฮะปิดร่วง
ค่ะ
แต่แต่เป็นการปิดร่วงที่น่าสนใจทีเดียวนะ เพราะว่า
อืม
กองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยกลับเข้ามาซื้อทองเยอะพอสมควรครับ สิบเอ็ดตัน
อืม
ถือว่าเป็นตัวเลขที่เราไม่ค่อยเห็นนะ
เอ้ย ซื้อทำไม
นั่นน่ะสิครับ
อืม
ซื้อมา สิบเอ็ด ตัน ถือว่าเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะฮะ
อืม
เอ่อ แต่ แต่กลยุทธ์ของเราเนี่ยยังอยู่ขา short
อืม
stop loss เนี่ยอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งแปดห้าเจ็ด นะครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ สำหรับใครที่ short เอาไว้ก็ดูกันที่ หนึ่งแปดห้าเจ็ด นะฮะแต่ถ้าใครบอกว่ายังไม่
ค่ะ
short รอที่จะเปิด long นะ ก็รอเขายืนเหนือ หนึ่งแปดห้าเจ็ด ก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยเข้าไปเปิด long ครับผม
โอเคอ่ะยืนได้ก่อนถึงเป็น long นะฮะ
ใช่ครับผม
คนไม่มี position ก็ต้องรอยืนหรือไม่ยืนเนาะ
ใช่รอก่อนดีกว่า
ถ้าไม่ยืนก็ short ตามอืม
ซึ่งซึ่งซึ่งในในมุมผมเนี่ยผมคือพอ เอส พี ดี อาร์ เข้ามาซื้อ สิบเอ็ด ตันเนี่ยก็ชักเริ่มลังเลแล้วกับขา short เพราะฉะนั้นคือถ้าใครยังไม่มี position เนี่ยก็ยังไม่ต้อง
ค่ะค่ะ
short รอรอก่อนครับผม
อืมค่ะโอเคได้ค่ะพี่จุ้ยอ่ะ ยู เอส ดี อ่ะฝั่ง future มาเรื่อยๆนะฮะ
โอ้โห
ดอลลาร์บาทค่ะ
ดอลลาร์บาทเนี่ยสัปดาห์ที่แล้วโอ้โหสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเอ่ออ่อนค่าไป
ชนะเลิศ
หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ week ที่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเปิดมาวันจันทร์เงินบาทเนี่ยก็ยังคงอ่อนค่าต่อไปล่าสุด สามสิบห้าบาทสามสิบเอ็ดสตางค์ทะลุ สามสิบห้าบาทแบบชิวๆเลยนะฮะแบบไม่มีอะไรกั้นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยขา
อืม
long ยู เอส ดี Future ถือต่อไปครับแล้วก็ให้ดู stop loss กันที่
อืม
สามสิบสี่บาทแปดสิบเอ็ดสตางค์ครับ
ค่ะอ่าเป็นฝั่งรองนะฮะ
ครับผม
โอเคฝั่งรองนะฮะทุนในส่วนของดอลลาร์บาทโอเคค่ะแล้วก็ต่อไปหุ้นใช่ไหมฮะคุณจุ้ย
สำหรับหุ้นเนี่ยนะฮะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยของเราเนี่ยโดนกิน stop กันไปนะฮะแต่ว่า
บีกริม
บีกิมมันกลับมาอีกแล้วฮะ
อืม
เอ่อคือถ้าถ้าว่ากันตามตรงน่ะนะฮะใน time frame daily อ่ะเขากิน stop เราไปนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะฝืนถือเนี่ยก็แนะนำฝืนถือได้สาเหตุเพราะว่าใน
อืม
time frame weekly เนี่ยนะฮะมันยังไม่เสียทรงยังไม่เสียอาการ time frame ใหญ่นะฮะ
ค่ะ
weekly ยังไม่เสียอาการนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่จะฝืนถือเนี่ยผมก็แนะนำถือได้สำหรับบีกิม
อืม
นะฮะในขณะที่ time frame daily เนี่ยฟื้นกลับมาอีกครั้งครับนะฮะเมื่อวันศุกร์นะฮะเอ่อปิดเหนือสามปิดเหนือสามสิบสี่บาทแล้วก็มาพร้อมด้วยวอลลุ่มด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยบวกต่อแล้วทำท่าว่าจะเบรกสามสิบห้าบาทห้าสิบแล้ววอลลุ่มเนี่ยก็ยังไม่ลดด้วยนะฮะพอๆกับเมื่อวันศุกร์เลยนะฮะแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจที่ที่น่าสังเกตคือชุดจังหวะที่ย่อลงมาจนโดน
อืมค่ะ อืม
stop loss ของเราเนี่ย volume ค่อนข้างบาง
ค่ะ
นะฮะ volume ค่อนข้างบางเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้ารอบนี้เนี่ยเอ่อใครอยากที่จะกลับไปใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยผมเห็นด้วยนะนะฮะแต่ว่ารอบที่แล้วไม่เป็นไรอะโดน
ค่ะ
stop แต่รอบนี้ขอขอตามอีกสักครั้งนะฮะแล้วก็ให้ดู
ค่ะ
stop loss ที่ สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า ครับ
ค่ะ
นอกเหนือจาก
ใครจะ
บี กริมอ่าขออนุญาตขอเพิ่มอีกสักหนึ่งตัว
อืม
ที ยู ครับ
อ่าเป็นไงบ้าง
ไทยยูเนียนนะฮะ เอ่อภาพใน time frame weekly เนี่ยนะฮะหลังจากที่เราเฝ้าสังเกตมาประมาณสัก สามสี่ week นะครับเราเริ่มเห็นสัญญาณการกลับตัวของเขา นะฮะนอกเหนือจากสัญญาณการกลับตัวของเขาก็คือชุดที่ร่วงมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับมาเผชิญแนวรับใหญ่แถวแถวนี้นะแถวแถวสิบหกบาทต้นๆ
อืม
นะครับแล้วมีลักษณะของการเด้งกลับ ในภาพใหญ่ time frame weekly และสามารถที่จะเบรก
ฮะ
สิบเจ็ดบาทสิบ ขึ้นไปได้ เพราะฉะนั้น ใน time frame weekly เนี่ยผมมองว่าเป็นชุดกลับตัวเล็กๆเหมือนกันแล้วก็ week ที่แล้วเนี่ยจบ week ปิดบวกแล้ว volume เข้าด้วย นะครับเพราะฉะนั้นภาพใหญ่เนี่ยดูดีพอมาดู
อืม
time frame daily ประกอบ นะฮะ time frame daily ประกอบ ก็ เห็นสัญญาณว่ามีลักษณะของการยก low แล้วก็ break high นะฮะ
ค่ะ
เอ่อเมื่อช่วง วันพฤหัสวันศุกร์ที่แล้วมีลักษณะของการย่อลงมาแต่สังเกตนะฮะชุดย่อเนี่ย
อืม
volume น้อยกว่าชุดที่เบรก นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที ยู ผมมองว่าค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกัน Stop loss
ฮะ
สิบหกบาทแปดสิบ ครับ
อืมสิบหกบาทแปดสิบนะฮะ
ครับผม
เป็นฝั่งรองค่ะโอเคค่ะ
ครับ มีแค่นี้ครับผมสองตัวครับ
อ่ะ สองตัวบีกิมกับหุ้นที่อยู่ค่ะ ตอนนี้มีคำถามเรื่องทุนฝ่ายคำถามแรกก็คือ บี ที เอส วันศุกร์แท่งเขียวเท่าเสาไฟฟ้ากินรีเท่าเสาไฟฟ้ากินรีก็ไม่คะ
อ่า
<laughs> เป็น reversal ไหมเป็น reversal ไหมหุ้น
ครับผม
บี ที
ผมผมก็อยากทุกท่านให้ดูภาพใหญ่ก่อนละกันนะฮะ ในภาพใหญ่เนี่ยนะ นะฮะเราจะสังเกตเห็นว่าภาพใหญ่ time frame weekly เนี่ยมาเผชิญเอ่อแนวรับใหญ่แถวๆแปดบาทสามสิบครับ แล้วเมื่อ week ที่แล้วเนี่ยไม่หลุดนะ นะฮะดึงกลับขึ้นมาได้ อันนี้เป็น
อืม
เป็นสัญญาณเชิงบวกข้อที่หนึ่งก่อนอันนี้ภาพใหญ่ แต่ยังไม่ชัดนะว่าเขาจะเป็นชุดกลับตัวใน time frame weekly แต่อย่างน้อยเนี่ย เอ่อปิด week เนี่ยนะฮะเราเห็น
อืม
แท่ง doji แหละแต่มันยังไม่ confirm นะแต่แต่อย่างน้อยมันเป็นภาพเชิงบวกเล็กๆของ บี ที เอส นะครับผม
ค่ะค่ะ
ถัดมา พอมาดู time frame daily ประกอบ นะครับอ่ะเมื่อวันศุกร์นะฮะปิดเหนือแปดบาทสี่สิบห้าได้ ภาพ daily
อื ม
มันคือภาพบวกเล็กๆอยู่เหมือนกัน นะฮะแล้วถ้าสมมติว่าเราดูจาก
ค่ะ
stop loss แปดบาทยี่สิบ มันก็ไม่ไกลนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าสมมุติว่าใครบอกว่าเฮ้ยฉันรอที่จะเข้า บี ที เอส อ่ะในมุมผมก็ถือว่าน่าสนใจนะฮะเพราะถ้าดูภาพใหญ่ time frame weekly ประกอบเนี่ยนะฮะเอ่อ downside เนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างน้อย
อืม
นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็น่าสนใจ stop ไม่ไกลฮะแปดบาทยี่สิบ
โอเคอ่ะแปดบาทยี่สิบนะฮะ ต่อไปแนวรับปตทขอรับ
เอ่อ ปตท.ไหลลงมาเรื่อยๆนะ เพราะว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันก็ เริ่มนะฮะมีลักษณะของการปรับฐานลงมาบ้างแล้วนะครับผม
อืม
เอ่อถ้าถามหาแนวรับนะฮะ รับแรกเนี่ยเขาอยู่แถวๆสามสิบสี่บาท แต่ มันหลุด นะครับ เมื่อวีคที่แล้วเนี่ยปิด
อืม
สามสามห้าศูนย์ ปิดแท่งแดงใหญ่ๆแบบนี้พร้อมกับ volume ขายแน่นๆซะด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพ time frame weekly ปตท.ยังไม่สวยนะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ก็ต้องไปดูแนวรับถัดไปเลย สามสิบบาทห้าสิบ
ลึกๆจำได้จำได้จำได้พี่จุ๋ยแนะนำตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนั่นเอง
ลึกๆเลย ลึกๆเลย ครับผม ครับ
อ่ะ ที่แนะนำลึกเพราะไม่อยากให้ซื้อตอนนี้แกว่างั้นนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไร ถ้าไม่ถึงทำไงเนี่ยถ้าไม่ถึงสามสิบบาทละ
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูพฤติกรรมตอนนั้นนะฮะว่าเขามี
อืม
ลักษณะของการกลับตัวหรือเปล่า ซื้อแพงกว่านี้สักหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ
อ่ะขอให้มันยืนได้แต่ดีกว่า
ใช่
ซื้อแล้วลงต่อเรื่อยๆโอเค
ใช่ใช่ครับ
ได้ไอเดียนะสำหรับท่านที่ถามแนวรับหุ้นปตท.ใจเย็นนะคะต่อไปมาลี มาลีมาลีมันมาลีมาลีกริปมาลี
อ่ะมาลีภาพใหญ่ โอ้ย เริ่มเริ่มตั้งไข่แล้ว อันนี้ time frame weekly ครับ
อืม
นะฮะ
ตั้งไข่ไข่อะไรไข่ไดโนเสาร์หรือไข่เต่า
แล้ว
<laughs> ไข่อะไร
นะฮะแต่ว่าเขามาได้สองสาม
เออ เออ
week แล้วนะ time frame weekly นะฮะ volume แน่นๆ
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็การที่เขายืนเหนือ หกบาทยี่สิบ ถือว่าเป็นเป็นภาพที่ดี นะฮะสำหรับ มาลี ทีนี้
อืม
มาดู time frame daily กันบ้าง time frame daily เนี่ยความผันผวนโอ้ค่อนข้างเยอะทีเดียว
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าให้สังเกตชุดนี้ทั้งหมดเลยที่มีลักษณะของการย่อตัวแรงๆเอ
อืม อืม่อืม
อของของ week ที่แล้วนะฮะ volume บางๆนะฮะ แล้วก็มาสุดกันที่บริเวณแถวหกบาทหกสิบซึ่งพอมาดู time frame นี้อ่ะย้อนไปดูด้านซ้ายครับเฮ้ย มันเคยเป็นแนวต้านมาก่อนนี่ แล้วมันก็เด้งกลับ
อืม
นะฮะแล้วมันก็เด้งกลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อผมผมมองว่าได้ลุ้นสำหรับมาลี เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะลุ้นรอบนี้เนี่ยนะฮะลองดูครับนะฮะ
ค่ะค่ะ
stop loss หกบาทเก้าสิบครับ ถือว่า ได้ลุ้นครับผม
ค่ะคุณ เจ เอ็ม ที ค่ะ
เจ เอ็ม ที ดู weekly กันก่อน weekly เนี่ยไม่ค่อยสวยสำหรับ เจ เอ็ม ที หลังจากเอ่อหลุดโซน แปดสิบบาทห้าสิบ ลงมาทางทางด้านล่างนะครับ พยายาม rebound เห็นไหมฮะ พยายาม rebound ยังไปไม่พ้น
อืม
แล้วก็ทรุดลงต่อ เพราะฉะนั้น time frame weekly เนี่ยยัง ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
ค่ะ
พอมาดู time frame daily เนี่ย
อืม
ในมุมผมก็ก็ยังนะ ยังฮะ ต้อง ขอรออีกหน่อยดีกว่า
ไม่ต้องซื้ออ่ะ ต่อไป จี พี เอส สี่ ค่ะ
จี พี เอส ซี อ่า ภาพใหญ่ Time Frame Weekly เนี่ยนะฮะ เอ่อ ชุดที่มีการย่อตัวลงมานะฮะ สุดๆเนี่ยนะฮะ มาเผชิญแถวๆ เอ่อ แนวรับใหญ่แถวๆ หกสิบบาท แล้วก็ฟื้นคืนกลับ แต่ชุดที่ฟื้นคืนกลับที่เราเห็นสามแท่งเนี่ย ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน แล้วมีลักษณะของการย่อลงมา ทีนี้เนี่ย จุดสังเกตของผมเนี่ยก็คือเมื่อวีคที่แล้วนะครับ เมื่อวีคที่แล้ว เอ่อ โอ้ทำหางทางด้านล่างยาว
อืม
ๆ นี่นี่นี่นะฮะ ก็ ก็มองดูดีขึ้นนะฮะ แต่ แต่ยังไม่ถึงขนาดว่าเป็นชุดจับตัวสำหรับ Time Frame Weekly นะฮะ
ค่ะ
อ่ะ
ค่ะค่ะ
แต่ก็ ก็ ก็ downside จำกัดว่างั้นเถอะนะครับ
อืม
พอมาดู Time Frame Daily ประกอบ
ค่ะค่ะ
อ่า สำหรับ Time Frame Daily อืม จุดวัดอาจจะต้องรอดูตรงนี้ฮะ แถว หกสิบหก บาท นะฮะ
อืม
ถ้าปิดเหนือ หกสิบหก บาทได้นะฮะ ก็ถือว่าน่าสนใจครับผม
ค่ะอืมได้ค่ะอ่ะต่อไปคำถาม เอส ห้าสิบ กับทองคำ S นี่ยังเป็นฝั่ง short นะคะอ่า stop loss เก้าห้าเจ็ด ส่วนทองคำค่ะทองคำก็ต้องรอยืนหนึ่งแปดห้าเจ็ดให้ได้ก็เป็นฝั่ง long แต่ตอนนี้ถือสถานะ short ต่อ
ใช่ครับ
อู้จำได้หมดครบกระบวนความหุ้นมินค่ะ เอ็ม ไอ เอ็น ที
มิ้น
อืม
มิ้น อืม เมื่อวานนี้ปิด เอ่อ วีคที่แล้วปิด สามสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า นะครับ ภาพวีคยังถือว่าพอได้ลุ้น
ค่ะ
นะฮะ ยังถือว่าพอได้ลุ้น พอมาดู time frame daily โอ้โห time frame daily เนี่ยเขาอืม ไม่ควรหลุด สามสี่สองห้า นะฮะ ซึ่ง ซึ่งหลุดมาแล้ว ช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นชุดนี้ที่ rebound กลับขึ้นไปเนี่ย ยังไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกัน ถึงแม้ว่า เอ่อ time frame daily เราจะมองว่า เนี่ย แถวแถวเรน สามสิบสาม เอ่อ สามสิบสองเจ็ดห้า เนี่ย จะเป็นแนวรับที่สำคัญสำหรับ time frame daily แต่ขอดูหน่อยดีกว่าครับ
เอ่อหุ้น เอ ที รอคอยขายราคาไหนมีของมาแล้ว
หุ้นอะไรนะฮะ
เอ โอ ที ค่ะ
เอ โอ ที เอ โอที
ขอขอราคาขายขอราคาขาย
อืม คือ time frame weekly อ่ะเขาเขาย่อมา สองสาม สัปดาห์ ข้อดีก็คือการย่อมา สองสาม สัปดาห์เนี่ยนะฮะเอ่อไม่หลุด หกสิบหก บาท นะครับแปลว่าอะไร แปลว่า time frame weekly เนี่ยยังได้ลุ้น นะครับ
อืม
อ่า time frame weekly ยังได้ลุ้นอ่าเราอาจจะมองว่าเฮ้ยแถวแถวเอ่อเจ็ดสิบบาทนะเป็นแนวต้านสำคัญเอ่อย้อนไปเมื่อสาม week ที่แล้วโอ้โหมันไปจอๆจะเบรกไม่เบรกเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้าสุดท้ายมันถอยกลับลงมาแต่ข้อดีคือการถอยกลับลงมาเนี่ยนะฮะมันไม่ต่ำกว่าหกสิบหกบาทแปลว่าอะไรแปลว่า มันยังได้ได้ได้ลุ้นภาวะของการเบรกขึ้นไป
อืม
นะฮะยังถือว่าได้ลุ้นสำหรับ time frame weekly ทีนี้พอมาดู time frame daily นะฮะ time frame daily เนี่ยเอ่อถ้าสมมุติว่าวันนี้ปิดเหนือหกสิบแปดบาทยี่สิบห้า ผมมองว่า
อืม
ต้องลุ้นเบรกอะ
ค่ะ
ลุ้นเบรกเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้า
อืม อืม
ถ้าถามถามถ้าถามว่าเอ๊ขายตรงไหน
ค่ะ
อืมถือไปก่อนได้ไหมฮะอย่าเพิ่งรีบขาย
<laughs> ก็กลัวกลัวตลาดมันลงกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็ก็อย่างอย่างนี้ละกันอย่างนี้กันโอเคถ้าสมมุติว่ามันไปแตะแถวๆเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบห้า ไม่ต้องขายหมด ลองดูว่ากำไรเท่าไหร่ขายให้ได้มูลค่าเท่ากับกำไรเท่านั้นแล้วก็เน็ตถือต่อ
อืม อ่ะ ได้ค่ะเอาไอเดียไปกันนะคุณนภาดา เอ่อหุ้นซิก้าตอนนี้นักทุนสงสัยเล่นหุ้นตัวนี้หน้ามืดกันละซิก้าตอนแรกเป็นหุ้นม้ามืดตอนนี้เป็นหุ้นหน้ามืดคนถือตอนนี้หน้าดำแล้วค่ะ หนึ่งบ่น บ่นเพราะว่าอะไรสองถามคำถามไม่ตรงนะติดยังไงอ่าแล้วก็อันที่สี่คุณจุ้ยตอบตามเทคนิคเชิญค่ะ
คือซิก้าเนี่ย time frame weekly เนี่ยมัน มันไม่ดีอยู่แล้วแหละ นะฮะ มันมันหลุดในหลุด <laughs> นะฮะอ่ะก่อนอื่น time frame ใหญ่เนี่ยไม่ไม่ดีละแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหยุดที่ตรงไหนอันนี้ตอบไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
อืม
time frame daily โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหยุดที่ตรงไหน ทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่ติดอยู่ นะฮะผมไม่รู้เหมือนกันต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าจะมาคัดตรงนี้เนี่ยมันอาจจะแบบ
ค่ะ
ลึกไปหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมในมุมผมนะ
อืม
รอเลย
ค่ะค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ หุ้นหุ้นในลักษณะแบบเนี้ย ค่อนข้างยากสังเกตนะฮะดูอดีตเขานะฮะอดีตเขาเนี่ยกว่าจะมา มาพีค ช่วง ช่วง ต้นปีอ่ะกุมภา
บิตคอย บิตคอย <laughs> คุณบิตคอย
เออใช่ คือ เราอาจต้องรอไปอีก นานเลย ซึ่งไม่รู้ว่าว่าเมื่อไหร่เหมือนกัน
อืม ค่ะค่ะ
นะครับ
อ่ะ อืม ถ้างั้นทำไงเขาหน้ามืดอ่ะจะทำให้หน้าเป็นยังไงต่อไหม
ก็
อ๋ออ๋อ
อย่างอย่างนี้ใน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 มุมผมเนี่ย ถ้าติด
อืม
ถ้าติดสูงสูงเนี่ย ตรงเนี้ย
สิบสองบาทห้าสิบ
มา เอ่อถ้า
สิบสองบาท
สูงมากสิบสองชุดเด้งแน่นอนเลยน่าจะชุดเด้งเนี่ย
อ่า
นะฮะ
อ่า
มาคัดตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างลึก เพราะฉะนั้นในกรณีที่สมมุติว่าเราทำใจได้นะคำว่าทำใจในที่นี้หมายความว่าเฮ้ยไม่อยากคัดอ่ะ
ค่ะ
ก็ต้องรอซื้อถั่วรอบใหม่นะ
อืม
เพราะว่า
อืม
มันลงมา เนี่ย ค่อนข้างลึก แต่มันยังตอบไม่ได้นะว่ามันจะไปลึกถึงตรงไหน
ค่ะค่ะ
มันก็ต้องรอชุดกลับตัวรอบใหม่
เพราะละ จุดลึกเดิมมันเท่าไหร่อ่ะถ้าไม่รู้เอาเอาแบบโลต่ำสุดของเขาตรงไหน
เอาเอาลึกใกล้ๆล่าสุดก่อน ลึกใกล้ๆล่าสุด
อืม
สามบาทเจ็ดสิบสอง
อ่าสามบาทกลับมาที่เดิมทนได้ไหมถ้าทนไม่ได้เฟียงหรืออะไรไม่รู้นะนักลงทุนต้องใช้วิจารณญาณการตัดสินใจเพราะเล่นหุ้นแบบนี้จะไปถามใครยากแล้วล่ะเพราะมันลงมาแล้ว
อ่า แล้วแล้วลองดูในอดีตนะฮะ
อืม
ฟอร์มตัวเนี่ย
อืม
ไม่จะใช้คำว่าอะไรดีอะคือนิ่งๆแบบเนี้ยมากี่ปีสองสองปีสามปี นะฮะแปลว่าอะไรสมมติสมมติว่าวอลลุ่มตรงเนี้ยมันหายไปหมดจริงอะ
อืม
คือ ว่ากันเป็นปี
อืมค่ะค่ะโอเคนะปรับใจนะนักลงทุน อ่ะ สู้ไม่ไหวก็อย่าสู้ต่อไป เอ แอล แอล หุ้นออกรับเพิ่มน่าจะเป็นการถัวแล้วแหละท่านนี้ถัวกันอีกแล้วอ่ะ
โอ้โห
หุ้นเอ
ยังครับ
แอล แอล น่าจะโดนน่าจะโดนกันแล้วล่ะอืม
ยังไม่ถัวไม่รู้เลยยังไม่รู้เลยว่ามันจะไปหยุดที่ตรงไหน time frame weekly เนี่ยสังเกตนะฮะชุดที่ร่วงลงมาเนี่ย
อืม
volume แน่นๆด้วย
ค่ะ
เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ซื้อนะฮะรอก่อนถ้าใครจะซื้อก็ต้องรอรอ
อืม โดนกันหนักเลยเล่นตัวเล็กออกไม่ได้ก็จะโดนกันหนักหุ้น ที อาร์ ซี ค่ะ อันนี้ก็ตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง
ที อาร์ ซี ก็รอเหมือนกันครับผม
แนวโน้มลงหรือแนวโน้มขึ้นฮะ
อ่าลงครับลงครับลงครับ
โอ้ชัดเจนอ่ะ โอ้โหตัวเล็กโดนกันหนักเลยงานนี้ <sighs> รบกวนถามแนวโน้มกุลกันกุลอ่ะกันกุลมีแนวโน้มอะไร
กันกุล ภาพใหญ่ใน time frame weekly เนี่ย
อื ม
สังเกตนะฮะ นี่คือภาพใหญ่ time frame weekly แต่ละชุดที่ rebound เนี่ย ไปได้โอ้โหไม่ถึงครึ่งที่เขา peak ของรอบล่าสุดเห็นไหมฮะ rebound rebound นี่ก็ไปไม่พ้น แล้วก็ร่วง
ค่ะค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น กันกุลเนี่ยในภาพใหญ่อาการอาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับอาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ทีนี้พอมาดู
ค่ะ
time frame daily ประกอบ
อืม
time frame daily เนี่ยถึงแม้ว่าวันนี้จะเอ่อบวกขึ้นมานะฮะแต่ ก็ยังไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะบวกขึ้นมา
อืม
ทีนี้
ค่ะ
จุดสำหรับคนที่บอกว่า อยากจะแก้ไข
อืม
เอ่อมันมีตัวเลขแถวห้าบาทสี่สิบห้า
ค่ะ
วิธีการเอ่อถ้าสมมติว่ามันปิดเนี่ยห้าบาทสี่สิบห้าเข้าไปซื้อถั่ว ซื้อถั่ว
ค่ะ
เสร็จปุ๊บเนี่ย นะ พอมันไปแถวๆหกบาท
อืม
ก็ค่อยๆรินขาย
ค่ะหุ้น อีออน ติดที่บริเวณหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทค่ะ
เอ่อ อีออน อีออน ก็ยังไม่ซื้อนะครับผม
ติดติดติดร้อยแปดห้า
ติดร้อยแปดห้า
อืมตอนนี้มันร้อยเจ็ดห้า
ก็ไม่ไม่สวยนะฮะ ถ้าถ้าคัดได้ก็ดีนะในมุมผม
อืมค่ะคัดได้เลยนะฮะสิบบาท
เพราะว่าภาพภาพ weekly มัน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 หลุดร้อยเจ็ดสิบแปดมันก็ไม่โอเค
อืมนะไม่โอเค
ครับ
<laughs> สิบบาทนะฮะต่อไปทุน บี แอล เอ ทุนสี่สิบถือต่อได้ไหม บี แอล เอ
บี แอล เอ
<laughs> ตั้งทุนเลยทุนแต่ละตัวจ้ะ
อ่า
เออ
ทุกท่านดูนะฮะ
ค่ะเอค่ะ
บี แอลเอ นะฮะเอ่อจุดที่เริ่มต้นไม่ดีตั้งแต่หลุด สี่สิบเอ็ดห้าสิบ ซึ่งคือชุดนี้ทั้งหมด พยายาม rebound ไม่พ้นร่วงต่อ
อืมอืม
นะฮะร่วงต่อ เพราะฉะนั้นชุด rebound เนี่ยนะฮะสาม week นะฮะชุด rebound สาม week แล้วมันก็ยังไม่พ้น นั่นหมายความว่าอย่างน้อยนะ ผมใช้คำว่าอย่างน้อยนะ เขาก็ rebound มาให้เรารินขายอ่ะ
เออ
อืม
ได้ค่ะนักทุนอ่าคุณปริยานุชบอกว่าทีทีค่าเปลี่ยนเป็นชื่อทีไทเท <laughs> อ่ะโดนแล้วละหุ้น เอ ซี อี ค่ะจบลงจบหรือยังฮะหุ้น เอ ซี อี
ยังครับ ยังยังยังรอก่อนครับ
อืมยังไม่จบนะฮะอืมอ่าหุ้นแบมรับได้หรือยังฮะหุ้นแบม บี เอ
ยังครับ รอก่อนครับ
อืมต่อไปหุ้น ที เอฟ จี ขายได้เลยไหมฮะ
ที เอฟ จี Time Frame Weekly โอ้โห พีคมาก พีคมาก
อื
Volume Week ที่แล้ว
ม
โอ้โห แน่นมาก ดู Time Frame Daily หน่อย Time Frame Daily อ่าให้ดูที่หกบาทยี่ห้า ถ้าหลุดหกบาทยี่ห้าขาย
เออ โอเคอ่ะหกบาทยี่สิบห้านะถ้ามีหกบาทอ่ะลุ้นไปซิก้าโดนกันหมดแล้วเนี่ยถามอะไรเนรนาดเลยซิก้าตอนเนี้ยบิตคอยมันลงเนาะหุ้นเขาลงทุนบิตคอยอ่าวงแตกนะฮะนักทุนวงแตก อ่ะมีนักทุนถามก่อนหน้านั้นแล้วเยอะเลยติดกันในอีรุงตุงนางละอ่ะต่อไปที่แคปอีกตัวหนึ่งนะฮะ หุ้นทีแคปอืม
ที่แคปเอ่อ ที่แคปต้องต้องรอก่อนครับผม รอยืนเหนือสามเก้าค่อย
อ่า
follow ครับ
อ่าค่อยตามดีกว่านะ อ่าพี่เขมณีบ่นตะพื้ตะพื้หรืออะไรพี่ เจ ที เอส ลงแรงเท่ากับราคาพาร้อยหนึ่งพี่จะมาบ่นทำไม ตอนมันขึ้นไปเกือบ พันหนึ่งล่ะจะบ่นไหมเนี่ย <laughs> อ่ะจบข่าวแล้วนะคะคุณพี่ อ่าเราไม่ได้ไปเล่นกับเขานะหรือถ้าเราเล่นเราก็บ่นไปเรื่อยไป ขอบคุณค่ะคุณจุ้ยขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ในส่วนของ เอส ห้าสิบ Series เอ็ม สองสอง Trailing Stop อยู่ที่เก้าสี่ห้านักทุนอ่ะ มาดูกันนะฝั่ง short นะฝั่ง short อ่ะ stop loss มันลึกนั่นเอง